ครับเรามาดู ในส่วนประกอบของแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เราก็เริ่มมาดูนะครับ ตรงนี้ก็คือ3ทาง3ทางที่เราจะเอาไปใส่ท่อใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี check valve อันนี้ขาดไม่ได้ ก็คือ check valve หรือว่าวาล์วกันย้อนนะครับ แล้วก็จะรวมไปถึงหัว fitting ทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งเล็กกลางใหญ่แบบนี้เลย ครับ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือคอมแอร์ ครับคอมแอร์ของเราหรือว่าคอมไฟฟ้าหรือว่าคอม DC ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแผงระบายความร้อนแผงระบายความร้อนนั้นมีหลายแบบนะครับ วันนี้เราเอาแบบนี้มาให้ดูก็คือขนาด 14 นิ้ว กว้าง 14 ยาว 14 นะครับ หนา 26 มิล ใช้พัดลมที่เป็น 12 นิ้วนะครับ แบบนี้เลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวรับรีโมทหรือว่ารีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวนี้เราจะไป control คอมแอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมินะครับ หรือว่าปรับความเย็นของเรา ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับ ในการติดตั้งแอร์หรือว่าแอร์ขนาน ของเรานะครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับช่างสรวงครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่เขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับได้ทราบข่าวว่าที่นี่ทำแอร์คู่ขนาน ก็เลยวันนี้ต้องมาหาคุณสรวงครับ
ครับ
คุณสรวงครับทำไมถึงได้สนใจที่จะมาทำเรื่องแอร์คู่ขนานครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นช่างแอร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ตั้งออกแคมป์มั่งอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าการที่เราเอาแอร์ขนานเนี่ยเอาไปใส่ในรถนั้นสะดวกดีกว่าที่เราเอาแอร์บ้านหรือเอาแอร์อะไรไปติดครับ เราก็เลยคิดทำขึ้นมาครับ
อ๋อแล้วทีนี้ขอสอบถามว่าแอร์คู่ขนานเป็นยังไงครับ
ค่ะในแอร์คู่ขนานนั้นก็คือเรา ใช้คอยล์เย็นเดิมคอยล์ร้อนเดิมของรถเลยนะครับ หรือว่าบางคันอาจจะเสริมแผง เพราะว่าในการที่ระบายความร้อนไม่ดี แต่ว่าเราก็จะใส่คอมตัวเนี้ยที่เป็นคอมไฟฟ้าเนี่ยเข้าไป
ครับ
1 ชุดเท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถทำความเย็นได้
อ๋ออันนี้น่าสนใจมากทีเดียว
ครับ
ก็คือเราไม่ต้องใส่แอร์เพิ่ม
ครับ
เราใช้แอร์ตัวนี้โดยจะใช้เป็นคอมไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับ
ใช้ตัวระบายอากาศไฟฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็ใช้จาก
ครับใช่ คอยล์เย็นเดิมเลย
แหล่งจ่ายที่เป็นคอยล์เย็นเดิมนะครับโอ้อันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมครับ
ใช่ ครับ ครับเรามาดู ในส่วนประกอบของแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เราก็เริ่มมาดูนะครับ ตรงนี้ก็คือ3ทาง3ทางที่เราจะเอาไปใส่ท่อใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี check valve อันนี้ขาดไม่ได้ ก็คือ check valve หรือว่าวาล์วกันย้อนนะครับ แล้วก็จะรวมไปถึงหัว fitting ทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งเล็กกลางใหญ่แบบนี้เลย ครับ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือคอมแอร์ ครับคอมแอร์ของเราหรือว่าคอมไฟฟ้าหรือว่าคอม DC ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแผงระบายความร้อนแผงระบายความร้อนนั้นมีหลายแบบนะครับวันนี้เราเอาแบบนี้มาให้ดูก็คือขนาด 14 นิ้ว กว้าง 14 ยาว 14 นะครับหนา 26 มิลใช้พัดลมที่เป็น 12 นิ้วนะครับแบบนี้เลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวนี้นะครับตัวรับรีโมทหรือว่ารีโมทคอนโทรลนะครับตัวนี้เราจะไป control คอมแอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อปรับอุณหภูมินะครับหรือว่าปรับความเย็นของเรา ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับในการติดตั้งแอร์หรือว่าแอร์ขนาน ของเรานะครับ ครับก็ขั้นตอนในการติดตั้งแอร์ในแอร์ขนานนะที่เราเรียกหรือว่าแอร์สายร่วม ของเดิมรถนะครับก็จะมีอยู่ก็คือการติดตั้งคอมแอร์ แล้วก็การติดตั้งสายน้ำยาแอร์และแผงคอยล์ร้อนแบบนี้นะครับก็รวมไปถึง การเดินสายไฟด้วยครับ
งั้น
ก็
ผมขอดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ
ทั้งหมด ก็ในรถคันนี้ ต้องบอกก่อนนะว่ารถแต่ละคันนั้นเราติดตั้งคอมแอร์ที่ไม่เหมือนกัน ในรถคันนี้เราติดตั้งด้านล่าง ก็ตรงจุดตรงนี้เราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ารถเขานั้นเครื่องใหญ่ ครับแต่ว่า แผงคอยล์ร้อนเนี่ย ในรถคันนี้เรา เนี่ยใช้พัดลมเป่าคอยล์ร้อน แค่ตัวเดียวเพราะว่าเราเสริมแผงคอยล์ร้อนด้านล่างอีกตัวนึง ก็จะมีพัดลมข้างล่างอีกหนึ่งชุด ตรงนี้หนึ่งชุดแบบนี้ครับ ครับนอกจากที่เราดูว่ามีแผงระบายความร้อนด้านหน้ารถแล้วนะครับส่วนประกอบตรงอื่นอีกก็จะอยู่ด้านล่าง รวมไปถึงคอมแอร์นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูเลย <laughs> นี่ตำแหน่งตรงนี้ของเราก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์ที่เราเอามาต่อสายร่วมกับคอมเดิมนะครับคือตรงนี้ นี่เราใช้วันนี้นะครับเราใช้แบบขนาด 24 โวลต์ขนาด 850 วัตต์ นะครับ
อันนี้เป็นตัวที่เราติดตั้งเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้เป็นตัวติดตั้งใช่
เป็น คอมพิวเตอร์เป็นคอมไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
และตัวนี้ล่ะครับ
ส่วนประกอบของแอร์ตัวเนี้ยที่จะขาดไม่ได้ก็คือแผงระบายความร้อนในคันนี้ด้านหน้าเขาแคบอย่างที่บอกครับก็เลยต้องมีแผงคอยล์ร้อนด้านล่างอีกหนึ่งชุดแบบนี้พร้อมพัดลมระบายความร้อนครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็ต่ออนุกรมเข้าไปที่เส้นเดิม เดี๋ยวผมบอกวิธีการทำงานของคอมแอร์นิดนึงหน่อยก็ได้ ครับในคอมแอร์เนี่ย ก็จะมีสายอยู่2เส้นก็คือสายกลางที่ช่างเขาเรียกกันนะครับหรือว่าท่อแรงดันสูง หรือที่เรียกว่าท่อ discharge นะครับเราใช้ท่อนี้อัดอากาศเข้าแผง ครับเพื่อระบายความร้อน เสร็จแล้วระบายความร้อนออกมาก็จะเป็นของเหลว แล้วก็จะผ่านท่อเส้นนี้ครับ เข้าไปหา check valve วันนี้ check valve เราเอาไว้ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เช็ควาล์วเราก็จะเข้ามี2ท่อเข้าจุดที่1ออกไปสายไปเข้าแผงเดิม ครับและอีกเส้นหนึ่งก็คือมาจากคอมเดิมเข้าจุดที่2ออกไปสายเดียวกันแบบนี้เข้าแผงเหมือนกัน การทำงานก็คือเราใช้ได้ทั้งสตาร์ทเครื่องก็ใช้ของเครื่องยนต์พอดับเครื่องเราก็สามารถเปิดแอร์ไฟฟ้าได้ครับ ครับ อีกจุดหนึ่งก็คือท่อใหญ่เพราะว่าในคอมแอร์เขามี2เส้นก็คือท่อใหญ่เนี่ยเราทำ3ทางแบบเนี้ย แล้วต่อร่วมกับคอมไฟฟ้าได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใส่ check valve นะครับเราต่อตรงๆได้เลยเส้นนี้ก็คือท่อใหญ่หรือว่าที่เขาเรียกว่าท่อ suction นะครับ ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ในการเดินสายน้ำยาแอร์หรือว่าแอร์ขนานของเรา อันนี้เราประกอบขึ้นมา อันนี้เราประกอบขึ้นมาแล้วก็ ครับก็จุดนี้เป็นตำแหน่งที่วางแบตเตอรี่ในรถคันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่า ตำแหน่งวางแบตเตอรี่นั้นลูกค้าเลือก ตำแหน่งเองครับอาจจะไม่เหมือนกันแต่คันนี้ลูกค้าเลือกวางด้านท้ายของรถ แบบนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูภายในนิดหนึ่งครับ
แล้วก็ ครับเดี๋ยวเราเปิด ด้านในให้ดู นี่จะเป็นอย่างนี้
จะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างครับ
ในแบตเตอรี่คันนี้จะเป็นขนาด 24 โวลต์ ขนาด 280 แอมป์ เป็นชนิด NMC ครับ
ตัวแรกนี่เป็นอะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ชาร์จไฟ จากไดชาร์จรถยนต์
อ๋อครับ
ลงแบตเตอรี่
อ๋อครับ
ครับ แต่ว่าของเราทำไว้2ชั้นในด้านในเนี่ยจะเป็นชาร์จไฟฟ้า บ้านนะก็คือชาร์จจากไฟฟ้าบ้านลงแบตเตอรี่
อ่า เป็น power plug เข้ามาใช่ไหมครับ
อยู่ด้านล่าง ใช่เพราะว่าปลั๊กเราจะทำไว้ด้านหน้ารถเลย
อ๋อครับ
ครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็น ขนาด 280 แอมป์ ส่วนประกอบของเขาก็จะมี BMS และ Active Balance แบบนี้ เป็นชุดมาตรฐานอยู่แล้วครับ ครับในการต่อสายไฟเราก็เดินสาย เป็นแบบนี้สายจะออกผ่านเบรกเกอร์ออกมาหา terminal แบบนี้นะครับสายที่เราจะใช้ทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่4ชุดเท่านั้นนะครับก็คือชุดนี้จะเป็นของ ตัวคอมแอร์หรือว่าคอมเพรสเซอร์ที่เราจะใช้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น จากไดชาร์จรถยนต์ครับผ่าน smart battery จากด้านหน้านะครับมาแล้วก็เราทำ terminal แบบนี้เอามาต่อได้เลย ครับทั้งบวกและลบแบบนี้
อ๋อ
ครับแล้วก็ยังจะมีสายที่เอาไว้ทำเป็น power plug เพื่อชาร์จไฟจากไฟฟ้าบ้านเราต่ออย่างเงี้ย เพื่อนี่จุดอยู่ตรงนี้ครับจุดตรงนี้ก็คือเราต่อจากตรงเนี้ยไปไว้หน้ารถเลยเวลาเราชาร์จเราก็ไปเสียบปลั๊กจากด้านหน้ารถได้เลยคือตรงนี้ครับ
อ๋อเรามาต่อเชื่อม power plug ไปอีกทีใช่ไหมครับ
ครับ ก็คือจุดตรงเนี้ยที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเผื่อลูกค้านั้นอยากจะยก แบตเตอรี่ไปไว้ที่อื่นหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งเราก็สามารถทำได้ง่ายครับ ครับเราก็จะพามาดูอีกหนึ่งคัน คันนี้จะเป็นรถตู้คันนี้จะเป็นโตโยต้าโม่งเล็ก ก็ติดตั้งแอร์ที่เป็นแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมกับสายเดิมเหมือนกันนะครับเพราะว่า คันนี้ทำเหมือนกันคล้ายๆกันเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าตำแหน่งการติดตั้งทั้งคอมแอร์และทั้งแผงทั้ง check valve และแผงระบายความร้อนนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เราเริ่มดูจากตรงนี้ก่อนเลยไหม ครับก็นี่เลยก็จะมีคอมแอร์คันนี้เราสามารถเอาคอมแอร์นะมาติดตั้งไว้มุมนี้ได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขากว้าง ก็จะง่ายต่อการติดตั้งนะครับ แบบนี้เลย ปกติแล้วเนี่ยในรถตู้คอมพิวเตอร์นะเราจะเอาแผงมาไว้ข้างหน้าใน2แผงแต่ว่าคันนี้เป็นโม่งเล็กก็ไม่สามารถที่จะเอาแผงนะหมายถึงว่าพัดลมนะมาเป่า2ตัวได้เราก็เสริมแผงด้านล่างเหมือนเดิมเพื่อการระบายความร้อนที่ดีนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าการระบายความร้อนเนี่ยของแอร์ขนาดเนี่ยถ้าระบายไม่ดีแอร์ไม่เย็น แล้วก็ทำให้ท่อนั้นรั่วซึมได้ด้วย นะครับเดี๋ยวจุดที่เราจะดูต่อไปนะก็คือจุดตรงนี้ครับ จุด check valve เดี๋ยวตรงนี้เห็นชัดหน่อยเดี๋ยวจะเล่าท่อการทำงานนะครับหรือวัฏจักรของแอร์ให้ฟังนะครับก็คือออกจากท่อ discharge หรือว่าช่างแอร์เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าท่อกลางสายกลาง คือออกจากท่อกลางเนี่ยมาเข้า check valve แบบนี้ครับ จุดที่1แบบนี้แล้วออกปลายสายแล้วก็เดินเข้าแผงเป็นวัฏจักรเดิมๆของรถ นะครับแล้วก็ จุดที่2ก็มาจากคอมเดิมๆของรถก็คือคอมที่เป็นสายพานนะครับเข้าจุดที่2ออกปลายสายเดียวกันแบบนี้แล้วก็เข้าแผง เป็นวัฏจักรเดิมๆของรถครับ ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้แหละในการเดินท่อและเดินคอมแอร์ ครับก็ในรถตู้คอมพิวเตอร์ ในคันนี้เราสามารถติดตั้งคอมแอร์แบบนี้ได้แต่ว่า เราก็จะต้องติดตั้งแผงระบายความร้อนแต่คันนี้เราติดตั้งแผงระบายความร้อนด้านล่างอีกหนึ่งแผงเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า ตำแหน่งที่ติดตั้งนั้นมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ตำแหน่งตรงนี้ก็คือการ ติดตั้งแผงระบายความร้อนของเรานะครับแต่ว่าในรถตู้แบบนี้เรามีแผงด้านหน้าแล้วเราใช้แผงระบายความร้อนแค่ชั้นเดียวแบบนี้เลย ก็ วัฏจักรของสายน้ำยาแอร์ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเดินจาก คอมแอร์ไฟฟ้านะมาเข้า เส้นนี้นะครับก็คือท่อใหญ่ ท่อกลาง แล้วออกจากเส้นนี้กลับไป เข้า check valve มีเท่านี้แหละ ในการเดิน สายน้ำยาแอร์ของแอร์ขนานของเรานะครับแต่ว่าพัดลมเราใช้เป็น24 โวลต์นะครับเพราะว่าคอมแอร์นั้นเป็น24 โวลต์ ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าตำแหน่งที่เราทำ power plug ไว้ จุดไหนนะครับตรงนี้เลย ครับนี่ตำแหน่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งของ power plug ใน power plug เนี่ยเราทำเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับก็คือปลั๊กกาวตรงนี้จะเป็นปลั๊กกาวซึ่งเป็นปลั๊กกาวก็คือปลั๊กที่เป็นสายดินอยู่แล้วนะครับเราสามารถเสียบแบบนี้แล้วปลอดภัยแน่นอนแต่ว่า เราก็ยังทำนะครับก็คือตัวที่เป็นสายกาวเพื่อติดตัวถังนะครับแล้วว่าฝังลงดินนะครับเพื่อความปลอดภัย 100% ของเรานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมอื่นกันต่อเลย ครับก็ อันนี้ก็คือ ตำแหน่งด้านในของการเก็บพลังงานหรือว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเลย ครับ สำหรับการชาร์จไฟนะครับก็จะมีตัวชาร์จไฟก็คือชุดนี้ก็คือชาร์จไฟจากไฟฟ้าบ้านหรือว่าไฟ 220 ครับก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นตัวชาร์จไฟจากรถนะครับหรือว่าจากไดชาร์จนะครับตัวนี้สามารถปรับแอมป์ได้นะครับว่าเราจะเลือกปรับได้กี่แอมป์แต่ว่าในตัวเขานั้นสามารถชาร์จได้ถึง 30 แอมป์ในรถคันนี้เราเลือกตั้งไว้แค่ 15 แอมป์นะครับ จุดด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัว step down หรือว่า DC to DC เพื่อเอาไว้ใช้ไฟที่เป็น 12 โวลต์ในรถนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ ในคันนี้เราใช้ที่เป็น 24 โวลต์นะครับขนาด 310 แอมป์ ก็จะมีตัวระบายความร้อนแบบนี้ด้วย การควบคุมก็คือใช้ตัวเทอร์โมสตัทอยู่ด้านในนะครับอาจจะมองไม่เห็น หลังจากที่เราได้ดูการติดตั้งเรียบร้อยหมดทุกจุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะครับว่าการเปิดแอร์ ที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องโดยการที่เราเปิดแอร์จากแบตเตอรี่หรือว่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เลยเราสามารถเปิดจากรีโมทได้เลยครับ ตรงนี้เราเปิดเลยนะ แบบนี้เลย ครับเรา
ตอนนี้เราทำการเปิดแอร์ภายในรถแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับเราก็สามารถนะครับเปิดแอร์จากรีโมทได้และปรับอุณหภูมิปรับ ปิดพัดลมจากด้านหลังได้เลย
อืม
นะครับตอนนี้แอร์เริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้เราตั้งไว้สัก 20 ประมาณนี้ อุณหภูมิในรถก็ตอนนี้อยู่ที่ 33 องศา เนี่ยก็จะลดตามอุณหภูมิเลย
เราสามารถที่จะเร่งรถได้ blower ได้ตามปกติเลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วในแอร์ขนาดของเราเนี่ยเราสามารถเปิดปิดจากสวิตช์เดิมของรถได้เลยทั้งหน้าและหลังตอนนี้ข้างหน้าก็ทำงาน ข้างหลังก็ทำงานโดยใช้สวิตช์เดิมของรถได้เลยโดยการที่ปิดเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ
อ๋อสามารถเร่งได้ปิดเปิดได้
ใช่เร่งได้ใช่ครับ
เขาเรียกว่าทำได้คู่ขนานเลยใช่ไหมครับ
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเรา
เริ่มมีความเย็นแล้วเริ่มมีความเย็นแล้ว
ครับ ครับตอนนี้อุณหภูมิลดมาเหลือ 28 องศาแล้ว หลังจากที่เราเปิดมาสักครู่นี้อยู่ที่33 องศา ก็ลดลงมาเรื่อยๆ
โอ้โหวันนี้ดูแล้ว
ครับ
ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ
คือถ้าเป็นสายแคมป์เนาะ
ครับ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อแอร์เพิ่ม
ใช่
เราใช้แอร์ที่มีอยู่เนี่ย
ใช่
โดยใช้มีคอมไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมีพัดลมระบายอากาศไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ
คอมไฟฟ้าครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะใช้จากแบตเตอรี่ที่เราใช้ได้
ครับ
โดยมีแหล่งจ่ายจากไดชาร์จ
ครับ
และก็ power plug จากทางบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ผมอยากทราบถึงระยะเวลาในการที่จะใช้ในการติดตั้งครับ
ครับในการติดตั้งของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคือเราติดตั้งที่2วันครับแต่ว่าเราจะนัดลูกค้าที่3วัน เพื่อเก็บรถเนี่ยไว้ทดสอบการใช้งานว่ามีประสิทธิภาพดีหรือเปล่าครับก่อนที่จะให้ลูกค้ามารับครับ
ทีนี้ผมอยากสอบถามว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้ เมื่อติดตั้งแล้วจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ ทางร้านจะคิดนะครับเฉพาะแอร์รวมพร้อมติดตั้งหมดทั้งชุดแบบนี้อยู่ที่ 20,000 กลางๆครับ
อ๋อก็คือไม่รวมของระบบไฟ
ครับ
ระบบไฟนี่ เจ้าของต้องหามาเองใช่ไหมครับ
ก็ทางร้านก็มีจัดให้ถ้าลูกค้ามีมาแล้วก็
อ๋อ
เท่านี้
ผมขอสอบถามนิดนึงครับว่าในระบบไฟเนี่ยที่จะใช้เนี่ยจะมีงบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
ในระบบไฟของเรานะครับถ้าเป็นคือเรามีหลายขนาดในพลังงานไฟฟ้าของเราแต่ว่าชุดที่เราแนะนำนั่นก็คือขนาด 280 แอมป์ ชุดนี้เราจะ คิดอยู่ที่ไม่เกิน 60,000 บาทครับรวมกับแอร์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อรวมแอร์ด้วยรวมระบบไฟด้วยไม่เกิน
ครับ ครับ
60,000 บาทเหรอครับโอ้ท่านผู้ชมครับ
ครับครับ
อย่างนี้น่าสนใจทีเดียวทีนี้ไม่ทราบว่ามีช่องทางอย่างไรในการติดต่อบ้างครับ
ช่องทางการติดต่อของเรานะครับนั่นก็คือ ID Line 0898880294 นะครับหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับของเรานะครับก็คือสวง DIY ครับ
โอ้วันนี้ต้องขอขอบช่างสวงมากเลยนะครับ
ครับ
ที่เราได้เห็นคือถือว่าเป็นนวัตกรรมหรือเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บางทีเราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นได้รู้ได้ทราบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราสองคนช่วยกันตอบนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณช่างสวงมากครับ
สวัสดีครับ